แล้ว ได้อ่านหนังสือที่ผมให้ไปหรือยังอะ มันหนังสือดีนะคุณ ถ้าคุณยังไม่อ่านเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก็ได้นะ
หมดคำถามหัวใจ กี่เหตุผลเธออะไร แต่สุดท้ายต้องเป็นเธอ
หนังสือชื่อติดอยู่ระหว่างการเดินทาง
เมื่อสวรรค์ให้พบเธอ คงเป็นฟ้ากำหนดไว้
ร่างกายในวัย 9 ขวบ
เธอและฉันนั้นได้
คือที่ที่อ่อนติดอยู่
รักกัน
แขนขายาวเก้งก้าง พลางนึกถึงเรือนร่างของคนอายุ 18 ปี
คงจะเรียกว่าความบังเอิญ
อีกครึ่งชีวิตนับจากอายุ 9ปีกว่าเด็กชายจะมีทุกอย่างแบบนั้น
ถ้าเธอนั้นแค่เดินผ่านเข้ามา และพ้นไป
เรือนร่างแข็งแรงสมส่วนและความอิสระ
แต่ฉันจะเรียกว่าพรหมลิขิต เพราะชีวิตเมื่อได้มีเธอ ก็ไม่อยากมีใครๆเหมือนทุกกำแพงแหลกสลายเมื่อหัวใจ